รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า และ น้ำส้มสิริชินอร่อยจริงต้องลอง นมเปรี้ยวบีทาเก้นใหม่แลคโตสฟรีเรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น ยาจุกันยุงตราห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง ภูมิใจเสนอรายการลูกทุ่งสแควร์
ลูกทุ่งสแควร์ ลานบันเทิงกลางกรุง
แจกใจผ่านไม่เป็นเสียงเรียงร้อยสำเนียงสื่อภาษาลูกทุ่ง
แสงสีอลังการกลางกรุงขวัญใจดาวรุ่งมุ่งสู่หน้าเวที
ดนตรีเสียงดีดังลั่นแดนเซอร์เต้นกันสู้ขาดใจไม่หนี
ลานบันเทิงสวรรค์คนดนตรีครื้นเครงเปรมปรีที่ลูกทุ่งสแควร์
พี่ป้านาลุงมาลูกทุ่งสแควร์
ดาวเด่นดาวรุ่งมาลูกทุ่งสแควร์
ลูกทุ่งสแควร์ ลานบันเทิง
สนับสนุนโดยน้ำส้มสิริชินอร่อยจริงต้องลอง
สวัสดีค่ะ
บุ๊กคบสินโตสกุลครับ
หมูหวานพิชยาค่ะ
และเช่นเคยฮะอยู่กับเราในรายการ
ลูกทุ่งสแควร์
โอ้โหเผลอแป๊บเดียวผ่านมาครึ่งปีแล้วนะเนี่ย
ใช่แล้ว
ขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่เอ็นดูรายการลูกทุ่งสแควร์และก็เราสองคนมาโดยตลอดฮะเราสองคนดีใจและมีกำลังใจมากๆเลยครับ
ใช่แล้วค่ะอยากให้รักแล้วก็เอ็นดูเราตลอดไปนะคะหรือว่าจะส่งกำลังใจกันมาได้เรื่อยๆเลยนะคะผ่านทางจดหมายนะคะตามที่อยู่ด้านล่างนี้หรือว่าจะเป็นการกดไลค์แฟนเพจลูกทุ่งสแควร์ค่ะ
และวันนี้ครับเรามีมิวสิกวิดีโอมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านกันด้วยครับ
ใช่ค่ะกับมิวสิกวิดีโอในตอนนี้ที่มียอดวิวสูงมากๆเลยนะพี่บุ๊กกับเพลงนี้เลยนะคะคั่วไข่จากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ
และวันนี้ครับต้องบอกว่าพิเศษสุดๆฮะในรายการของเราครับเราจะมีเทปบันทึกคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์จากพี่ฝนธนสุนทรมาให้ชมกันจนจบรายการกันเลยครับ
ใช่แล้วค่ะห้ามพลาดเลยนะคะห้ามเปลี่ยนช่องด้วยนะคุณผู้ชม
ไปชมกันเลยครับ
ตื่นก็สวยขี้ตาบ่ลางเวียกงานบ่สร้างถามหาตาแนวกินเลยยังเข้าไปในครัวละเห็นยายยืนอยู่ก็เลยห้องให้ได้ยินยายสะเดิดเกือบหัวเล่าความก็เลยเว้าซ้ำว่าคอยหิวข้าวเด้อ ยายจ้าละครัวใครให้แน่ละต้องตายแท้ๆคันคอยบ่ได้กินเขา พอแล้วแล้วยายเราก็ย่างมาแล้วก็บอกคอยว่าแล้วขัวไข่แล้วแล้วแต่โอ้ยหาดับแนว ฝันสลายขัวไข่ ยายของขาคอยไข่มันก็เลยขวมขาคอยก็เลยบวมขัวไข่ก็บ่ได้กินเลยยังไปหาแม่สิให้แม่ขัวให้แม่ตอบทันใดละว่าไข่เบิดแล้วหนหวยยายลาย ก็คอยสิกินขัวไข่ กะเฮ็ดไข่คอยความไข่มันความไข่มันความกะคอยสิกินขัวไข่ เป็นอย่างคือของขาคอย จบจอยความฝันที่มีตื่นมาเช้านี้หิวข้าวบ่ได้กิน เลยขอโบกมืออำลานอนต่อละวะ สอดแจ้งมืออื่น พอแล้วแล้วยายแล้วก็ย่างมาแล้วก็บอกคอยว่าแล้วขัวไข่แล้วแล้วแต่โอ้ยหาดับแนว ฝันสลายขัวไข่ โอ้ยยายของขาข่อยไข่มันก็เลยขวมขาข่อยก็เลยบวมขัวไข่ก็บ่ได้กินเลยยังไปหาแม่สิให้แม่ขัวให้แม่ตอบทันใดละว่าไข่เบิดแล้วหนหวยยายหลาย ก็ค่อยสิกินขัวไข่ ยายของขาข่อยไข่มันก็เลยขวมขาข่อยก็เลยบวมขัวไข่ก็บ่ได้กินเลยยังไปหาแม่สิให้แม่ขัวให้แม่ตอบทันใดละว่าไข่เบิดแล้วหนหวยยายหลาย ก็ค่อยสิกินขัวไข่ ก็เฮ็ดไข่ข่อยขวมไข่มันขวมไข่มันขวมก็ค่อยสิกินขัวไข่ เป็นอย่างคือของขาข่อย ยายของขาข่อยไข่มันก็เลยขวมขาข่อยก็เลยบวมขัวไข่ก็บ่ได้กินเลยยังไปหาแม่สิให้แม่ขัวให้แม่ตอบทันใดละว่าไข่เบิดแล้วหนหวยยายละหาย ก็ข่อยสิกินขัวไข่ ก็เฮ็ดไข่ข่อยขวม
หลังโฆษณาเดี๋ยวเราไปชมเพลงฮิตติดชาร์ตกันครับ
ลูกทุ่งสแควร์ ลูกทุ่งสแควร์